สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนายแมงงอนะครับในรายการ Food Eat นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไก่ทอดเนื้อนุ่มกันนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปตามด้วยผงปรุงรสรสไก่นะครับ แล้วทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะครับ แล้วก็ตั้งไฟรอจนน้ำมันเดือดนะครับ จากนั้นเราก็นำไก่ใส่กระทะเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะลดไฟลงนะครับ เพื่อป้องกันไก่มันจะไหม้ก่อนสุกนะครับผม แล้วก็จะทอดไปเรื่อยๆนะฮะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวไก่มันจะแห้งเกินไปนะครับผม ระหว่างรอก็อย่าลืมกลับไก่กันบ้างนะครับ จะได้สุกกันทั่วหน้า สิบห้า นาทีผ่านไปนะครับ ก็นำไก่ขึ้นมาพัก บนกระชอนนะครับ เพื่อที่จะได้ ให้ไก่สะเด็ดน้ำมันนะครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟกับข้าวร้อนๆแล้วนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับไก่ทอดเนื้อนุ่มนะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผมก็ ดูจบแล้วก็อย่าลืมไปลองทำดูนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ดูจบแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกันนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะออกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย